เขาอะไรอยู่ทางหมู่บ้านครับออกไป
น้องใหม่น้องใหม่ภาษาญี่ปุ่นมา
ย่างแบบน้ำไม้ครับ
คาเคโนโกะ คาเคโนโกะ
ต้นมันได้ทาเคโนโกะลูกลูกมันนี่ โคโดโมทาเคโนโกะ ถามถามยายก็ได้
ไม่ได้พอกัน ไม่ได้พอกัน
มีคนมาแล้วเหรอ
ว่างเดือนครับ มาหากัน
เป็นสัญญา เป็นสัญญาแต่อันนั้นอันนั้นใส่อย่างว่าโรย
เบิ่งรถในฟาร์มรถในฟาร์มบ่นี่
เครื่องโรยข้าวโพด รถคันเก่า
โอ้เป็นรถในฟาร์มเพิ่น
ถ่ายด้วยเอาไป เล็กที่ตัดนั่นจะ
แม็กซี่แม็กซี่ โอ้มีทุกยี่ห้อมีทุกยี่ห้อ
คันนี้อันใหม่
เมสซี่
ตาตาเลยเด็กคูโบต้าอีกหน่อยๆสีแดง
สีแดง
อันนี้คันเล็กคันใหญ่อยู่นู่นข้างหลัง
อืมความ คันนี้กับคันนั้นมันก็ห่างที่แพง แค่นั้นว่าคือ
วัน
น่าตัดหญ้าวะนี่
ตันเนี่ยหางเนี่ยหางตันเนี่ย
ทางตัดหญ้าครับ
รถใหม่เขายังซื้อรถใหม่อยู่ซื้อรถ
คันนั่นกับไม้คันนั้นค่ะคันสีฟ้าคันขาขึ้นมาจัง โบ บอม
ボンちゃん。
ออกไป
そうです
บอม
บอม
ボンちゃんにボーちゃん。
บ่บ่
遅いよ。もっと早く。
そうです。
遅い。T がえんちゃんに送った時。
ตัดไปแล้วกล่องเลย
遅い。
โอ้ย
美味しい。さくらんぼ。
ซากุระโบไอสลี
อ่า
チェリー、チェリー。
ชี
ชิ
แล้วมีปลาเดี๋ยวถ่ายคลิปปลาไปลง
ใส่
わかんない。タイ語わからない。タイ語わからない。おばあちゃんに教えて。T ダメ。教えて。はい、取ってきなさい。
งานนี้มันไหน
T 教えて。
はい
ここ日本
ความสุขครับ
ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเราบอกสอนเลยนะ
เราเองเราเองไอ้
เอาอะไรเนี่ยคุณเดี๋ย
มีอยู่ข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบ
เอานะครับ
เราจะใช้อะไรดี
ถึงแล้ว มันว่ามันคูดไปแล้วได้หรอ
บักหลายเลยมันนะต้องพอแต่แปรอยู่นะ โอ้ใจเอ้ยเจ้า
ครับกำลังออก
นี่แล้วซ้ำนี่ละพูดนะ บ่เอาง่ายดิเอาน้อยๆซ้ำนี่
เอานี่คุดเลยได้นี่
เออเออเอานี่ละบ่บ่เอาง่ายบ่เอาง่ายเอาน้อย
เอาแค่เอาข้างหน้าก่อนก็ได้
ๆเอาแหลมๆเนี่ยซ้ำเนี่ย
ขุดเองมาล่ะ นี่เยอะแยะข้างๆก็มีข้างในก็มีกันตั้งหลาย
ห่อห่อน้อย
อันน้อยเลยมันเจ็บ
ๆเออมันค่อยบ่ได้อันนั้น
อันใหญ่มัน
เอาบักลามักจก
มีสีนี่ก็มีก็
เออเราก็บอกพ่อบอกรู้เรื่องนี่เนี่ย พ่อสื่อสารรู้เรื่องอยู่
ทำไมไม่ขุดแต่ละให้ให้ทำให้ดูไหม
โอ้ย
เป็นยัง
มองงาม
ให้ช่วยไหม
เดี๋ยวมันก็เป็นยังไงวะ
ได้เราหัวหนึ่งครับ
ให้ทำให้ไหมล่ะ
ลองมึงดูเจ้าลองมึงจะหัวดูเอาเอาแบบไหนเดี๋ยว ไปละ นี่นี่ว่าหัวนี่เราคืออยู่สูงเนี่ย
เอานี้ไหม
โอ้หาคน เออนั่นแหละเอาหัวส่งมุมมุมไง เอาแบบนี้ได้ปะ
ไม่เอา
เออเนาะ
มันไม่สวยมันต้องหัวกลมๆมันอย่างงาม
เอาลวด
ไอ้พวกหัวกลมๆสวย
โอ้ย มันอีนี่แหละมันขึ้นฟองแล้ว
เออ กลมๆสวย
มันหัวแหลมมา
เอาที่มันอ้วนๆลงคลิปมันอย่างคือเอาหัวอ้วนๆ
เออ อืม เอ้ามันคนละฟันบ่วะ
คนละอันพอข้างข้างในคนละอัน
น่าว่ามันคนละ
นี่เด้
อืมเอ้ยหัว
บ่บ่หัวแหย่มันขึ้นฟอง
อ้วนๆหัวอ้วนๆเล็กๆ
เออมันมันคือจังอยู่อันแน่นอน
อ้าวไม่ใส่ถุงมือมา เขาไม่ได้
เออมันทำไมแหลมวะ
มันมีอยู่โป๊ะกลมๆตัดอยู่ข้างใน
จุ๊บ
ยังเดี๋ยวมันจะไม่ได้
เออเนาะเอาขุดก็เราบางทีมันก็ได้อยู่
ขุดไก่ๆที่มาติดนี่แหละ
เอาละครับงัดทั้งงัดแล้วครับ
นี่แหละโอ้ขาทั้งห้องเป็นเพียง
เออนี่ละเออนี่ละ
อ่ามันก็ออกมาทางหัว อ่าเป็น
แล้วเอาแบบนี้
อ่า
เอาดูบ่ถังมาก่อน ที่การขุดทำไมเขาต้องขุดจังซี่แล้วครับ
คุณยังไงครับ
เอาโจ๊กมาขุดครับ
ครับ
ถ้าถ้าเอาเสียมขุดนี่มันขุดอะไรครับ นี่ โอ้หัวนี่หัวบักใหญ่วะ
หัวใหญ่เลยครับ
หัวใหญ่เป็นป่องตัว
โอ้ยเอาไปโหลดนะ
เอาเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไหวเดี๋ยววะ
เราไม่ ญี่ปุ่น
นี่ไงอันนี้ก็สวยนี่อย่างนี้ก็ดี
นี่เราเอาซ้ำนี่ละตะเปาะนี่ละ เอามาแม่กล้องไหม
เดี๋ยวเก็บให้เอาขายไป
แรงไม่ออก
ไอ้แรงบ่
เออให้มันได้ตั้งแต่หัวข้างล่างอย่างนี้แหละ ขุดหน่อไม้ เป็นอย่างขาด ฝีมือจะได้เหรอเนาะ
อะไรอยู่
แต่คุณต้องไปเจอท้องอย่างนี้แล้ว
โอ้เจอกับแก้วแล้ว คิดเด้งเลย มึงหนังหลายดิหัวนี่
เห็นทองกูก็บอกไปเลยเนาะ
ไม่ถึงว่ามาหอเท่าหรอกสิ
นั่นเป็นตะคุณงานเลยครับหัวนี่
อืม เอาไว้ตัดสูนี่ละ อันนี้ละเอาอยู่บนน่ะสองนอนน่ะ
ยังไงถ่ายไว้แบบนี้ความ อย่างใหญ่เลย
นี่ไง
โอ้โถ เอาบอลนี่
โอโซสร้างโอบาสร้างตัวนี้
เอาไปอีกไหม
แต่ข้างนอกเบิ่งข้างนอกเป็นยัง
เอาเอาข้างนอกถ่ายข้าง
ข้างในมันหากัน
เอาหักแล้วนะ
หมุนปลาไฟครับ
มี อันนี้ตัว
โอ้ แต่ลำยังไง
โอ้มันเข้าไปสีร่มเย็นเรียนไพ่เนี่ย
เอาหักเลยบอก
หน่อย
ผ่านแล้ว
บองสันตัวนี้ว่าว โอ้ต้องมีตายมันตัวนี้
อืมจะหักทิ้งแล้วเลย
เดี๋ยวต้องมีพ่อมั้ง
พี่ไปเฮ็ดข้าวหลามจักอันอยู่
โอ้เป็นบ้า
เนี่ยนะ
โอ้ขึ้นรู้แล้วเลย ต้องตุ้มตาเต้าเปาะ
อยู่ข้างนอกวันนี้หลายอยู่ไหม
เออไปหามึงข้างนอกไปเพราะอะไรข้างในมันเขามาเลยคน
แม่นบ่
เดี๋ยวมันจะพอหน้าคนด่า
โอ้ยมาคนเดียวก็เสียวอยู่ด้วย
โอ้มีคือคือบ้านเฮาดอกตี
โอ้ย ที่หนึ่งแล้วมัน คนจีบเอานั่นไร
บ่เป็น
ฮะ
บอกเลยว่าเชฟเฮาเห็ดหน่อไม้บอก
แกงก็ใหม่เหรอ
ก็เราเห็ดบ่เป็นก็เลยบ่ได้มาเอา
โอ้ยยูทูบเยอะแยะ
บ่มักกินน้ำแหละเป็นคนบ่มักกินหน่อไม้นะก็เลยบ่ค่อยสนใจ มาตัดให้ตัดส่งไปให้เอ็นหั่นแหล้ว
ต้องไปอยู่อ่ะ
ส่ง กองบักใหญ่รอบเมื่อกี้
เอ๊ะ บาทเดียวก็เสียวแล้ว
กำลังงามครับ ใส่โซ่แหน่
ทำนี่ละ นี่นอนนี่พ่อแล้วนี่ทำนี่ ทำนอนไงห้องเรา
คิดไว้ไปตัดต่อ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เรียบร้อย
บ่ถือ บ่ถือโอ้ยนี่สิรุนดอก อันนี้สิร้อนเนาะ
โอ้โห
นี่ ถือเหงามันมาทางนี้
ขึ้นนานไหนนะครับ
นี่ ห้ามนอนนี่
พอเราบ่ครับนี่ครับนี่
ไปเอายิงมาครับ ไป
ไอเนี่ยอะไร
บ่ได้ครับตรงนี้
เออไปเอานี่ละเอาซ้ำนี่
เป็นใส่ยาแล้วครับ
これは外。เอ่อ中中これ
それはいいのか。
これは外、ここ。
うん、ここのやつダメね。
これ、
ここも、
薬ありますか？
薬ある、薬ある。ここダメ。
ここ。あ
こっち、こっち大丈夫。
เรียบร้อย
เราต้องขุดใหม่หมดเลยไหมเนี่ย
あ。新しいやつ。
เราต้องทำใหม่ไหม
こっから先は大丈夫、そっちは。
ขุดไหม ขุดไหมครับ
こっから、
ข้างนอกมันบ่ได้ครับมันฉีดยาแล้ว
เอาใหม่ก็ได้
มันฉีดยาแล้วครับ
この根が、
เอาไหม เอาที่เอาไหมเอาเอาไปที่หัวหน่อย
根が、
ชุบนั้นเอาทีมแล้วครับ
あれ逆になるわな。
โอ้แต่เราผมมาบอกมันตายที่ห้อง
หมุนป้าไปแล้วครับบานนี้
มันคือหลายแต่มอง เอาไปตัวละ
โอ้สีสดค่ะ
ลองดีดตาด้วยครับ
สาวสาว
เชื่อ
อยู่มาตั้งนานจะมาตายเพราะป่าไผ่
เรียบร้อย เอา ไปไปแล้ว
มันแบบมันแบบ
พอแล้วครับนี่
นี่มูนวะเนี่ย ไม่เป็นที่ไอ้ไม่เป็นไม่น้องมันเลย
แล้วแล้วครับ พอแล้ว บ่ไปลาย
กินบักสลีเนาะ
นี่ไงเรามาถ่ายเอาปลาเราไปเลย ทำไมยังละสองคนเลย
ลูกสาวลูกเหมือน
เออ หลานอ่ะนี่
ปลาครับเป็นปลาครับปลา
ปลายังนี่ อุ้ยปลา
ปลาท่อง
ปลาท้องครับ
ตายไปเลย
เลี้ยงปลาครับ
โอ้โห โอ้เลยโอ้ โอ้
坊ちゃんと坊ちゃんね。
บอม
ないあ、まあいいよ。
เอาเก้าอี้ปะล่ะ
อยากได้อยู่แล้ว
เอาเบาให้ไปเยอะ
เอาบันไดบันไดบันไดพี่
ฮะ
พอจะไปกินกับแก้วเนี่ยส่งแก้วใส่นี่
เออ
あれ、あそこ置いといてな、あの掘るやつは。
ไอ้ที่เก็บบักโจกนะ บอกมึงไปเก็บซอยกู
โอ้กำลังแสบอยู่ ไม้ครับ บ้านเขาเอิ้นไม้ครับนี่
เว้ยบันไดไหมพี่
โดนระวังที่ไหน อันนี้ของ
เรียบร้อยครับ
ของคนที่ถือไข่เมื่อแหละมันเซาครับแล้วเดี๋ยวรถมาคันใหม่
โอ้เอาข้างในอีก
เขา เขาอยู่หัวเลยยี่สิบไปงานอยู่
เขาอยู่บ้านหลังไหน
ผมไม่ได้อยู่หลังนี้อยู่เฮือน
นี่อีกหลังหนึ่ง
อยู่เฮือนหัวอยู่แถวนี้เนี่ยสิบห้านาทีบ่แล้ว
คลิปนี้ขอ จบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับห้องสิได้กลับบ้านแล้วครับได้หลายอย่างแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ